กำลังมีเสียงเรียกร้องจากนักวิทยาศาสตร์ให้ทั้งโลกต้องช่วยกันนะคะเพื่อที่จะแก้ปัญหาวิกฤตเหตุระบาดจากโควิด -19 และเตือนว่าจะไม่ใช่เหตุระบาดครั้งสุดท้ายที่เกิดขึ้นค่ะ
Threat from a disease that has historically caused pandemics severe disease well.
ซาร่า กิลเบิร์ตหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่พัฒนา วัคซีนโควิด -19 ของแอสตราเซเนกา
This will not be the last time a virus threatens our lives and our livelihoods,
เตือนว่าโควิด -19 จะ ไม่ใช่เชื้อไวรัสตัว
and the need to collect more data on what that will mean.
สุดท้ายที่คุกคามชีวิตและความเป็น
Heavily anticipated news of the new highly transmissible variant.
อยู่ของคน และโรคระบาดในอนาคตอาจจะเลวร้ายยิ่งกว่านี้ทั้งในแง่การระบาดและอันตรายถึงชีวิต โดยเธอเรียกร้องให้ทั่วโลกอัดฉีดเงินทุนเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือโรคระบาด ล่าสุดอังกฤษพบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนเพิ่มอีก 86 คนทำให้ตอนนี้มีผู้ติดเชื้อสายพันธุ์นี้แล้วอย่างน้อย 246 คน โดยเจ้าหน้าที่ในอังกฤษระบุว่าโอมิครอนแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วในอังกฤษและคาดว่าสายพันธุ์นี้จะกลายเป็นสายพันธุ์หลักของโลกแทนที่เดลต้า ผู้ชุมนุมที่กรุงบรัสเซลส์ของเบลเยียมขว้างปาสิ่งของและดอกไม้ไฟเข้าใส่เจ้าหน้าที่ซึ่งฉีดน้ำตอบโต้ก่อนที่ตำรวจจะผลักดันผู้ชุมนุมจนเกิดการกระทบกระทั่งกันในบางจุด ชาวเมืองหลายพันคนเดินขบวนไปตามถนนสายหลักเพื่อเรียกร้องเสรีภาพหลังจากรัฐบาลสั่งใช้มาตรการตรวจสอบใบรับรองการฉีดวัคซีนก่อนเข้าใช้บริการร้านอาหารและบาร์พร้อมกับบังคับให้เด็กอายุตั้งแต่ 6 ปีขึ้นไปต้องสวมหน้ากากป้องกันโรคจากเดิมที่บังคับใช้กับประชาชนอายุ 10 ปีขึ้นไป
Saat ini pagi ini kembali erupsi ya.
คลิปวิดีโอแสดงให้เห็นนาทีภูเขาไฟ เซเมรูใน
Ini erupsinya ini mengarah
จังหวัดอีสต์ชวาของอินโดนีเซียปะทุพ่นเถ้าถ่านและกลุ่มควันสีขาวออกมาจากปากปล่องอีก2ครั้งเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะคะหลังจากภูเขาไฟลูกนี้ปะทุเป็นครั้งแรกในรอบ 11 เดือนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้มีผู้บาดเจ็บ ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 14 คนและบาดเจ็บอีกกว่า 50 คน ขณะที่ปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัยถูกระงับเป็นการชั่วคราวหลังจากฝนตกหนักและกระแสลมแรงเป็นอุปสรรคต่อการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยเจ้าหน้าที่เตือนให้ประชาชนติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด รวมทั้งหลีกเลี่ยงการเดินทางเข้าไปใกล้บริเวณที่ตั้งของภูเขาไฟเพื่อความปลอดภัย พื้นที่ทางตะวันตกของทวีปแอนตาร์กติกามืดสนิทไปชั่วขณะระหว่างการเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวง โดยเหลือเพียงแสงจุดเล็กๆที่หลงเหลือจากการเคลื่อนตัวเข้าบดบังดวงอาทิตย์ของดวงจันทร์ ปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวงครั้งนี้มองเห็นได้จากแอนตาร์กติกาเท่านั้นและส่งผลให้ท้องฟ้าเหนือทวีปใต้สุดของโลกมืดไปชั่วขณะ ทั้งๆที่อยู่ในช่วงฤดูร้อนซึ่งปกติจะได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ตลอดทั้งวันทั้งคืนตั้งแต่ช่วงกลางคืนตุลาคมไปจนถึงต้นเดือนเมษายนค่ะ